สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ศาสตราจารย์สุภชัยปทุมนากุลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นำคณะผู้บริหารกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสมาธิปัทมสุคนรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงแรงงานนำคณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงแรงงานเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดบัตรแรงงานเชิญรับโชคในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดนำคณะผู้บริหารสำนักงานอัยการสูงสุดและนางวันนีพรสมบูรณ์สิรินายกสมาคมภริยาอัยการและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือนำคณะกรรมการอำนวยการร้านกองทัพเรือและนางอาริยาเฟื่องจันทร์นายกสมาคมภริยาทหารเรือและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการร่วมออกร้านในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้านกองทัพเรือและร้านสมาคมภริยาทหารเรือเพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลโทธำรงรัตน์แก้วการรองประธานกรรมการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนางสุดารัตน์หอรุ่งเรืองและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนายธีรวุฒิอัศวโสพลและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อจัดซื้อรถรับบริจาคโลหิตศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายพงศธรเอื้อมงคลชัยประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยและโครงการสนับสนุนทุนการศึกษาของมูลนิธิชัยพัฒนาภาคใต้ พลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์เสนาธิการทหารเรือนำผู้แทนกองทัพเรือและศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลพร้อมด้วยผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลองค์กรภาคประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาหารแห้งประกอบด้วยปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่อาคารไทยบุรีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน ปริญญามหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน และมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สองพันสองร้อยสิบเก้า คน พร้อมกันนี้พระราชทานเหรียญรางวัลเกียรตินิยมแก่บัณฑิตจำนวน สี่สิบหก คนโล่รางวัลศึกศิษย์แห่งปีที่วลัยลักษณ์แก่บัณฑิตผู้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนนักศึกษาจำนวน สาม คน โล่กิตติการแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จำนวน สอง คน เข็มรางวัลจอพอทองคำมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์แก่อาจารย์ที่มีผลงานวิจัยดีเด่นจำนวน สาม คน และเข็มประกาศเกียรติคุณแก่อาจารย์ดีเด่นจำนวน สอง คน ทั้งนี้ในปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มุ่งพัฒนาการศึกษาครอบคลุมทุกระดับใน สิบเจ็ด สำนักวิชา สี่ วิทยาลัย เพื่อเป็นมหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพ และเป็นมหาวิทยาลัยระดับโลก โดยมีหลักสูตรที่เปิดสอนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ หลักสูตร ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีผลการจัดอันดับ World University Ranking สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดอยู่ในอันดับที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บวกของโลก ส่วนผลการจัดอันดับระดับโลกของ Young University Ranking สองพันยี่สิบสี่ และระดับเอเชียของ The Asia University Ranking สองพันยี่สิบสี่ อยู่ในอันดับที่ ห้าร้อยหนึ่ง บวก ในการนี้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและการดำเนินชีวิต ความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตผู้ได้รับความสำเร็จทางการศึกษาคงจะทราบดีแล้วถึงความหมายและความสำคัญของปริญญาบัตรซึ่งเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะของแต่ละคนว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในวิชาการต่างๆตามที่ได้อุตสาหะเล่าเรียนมาการรับรองดังกล่าวนั้นย่อมแสดงให้เห็นว่าบัณฑิตสามารถประกอบอาชีพการงานและสร้างสรรค์ประโยชน์ได้ด้วยความรู้ทางวิชาการที่แต่ละคนมีอยู่ แต่ในการทำงานนั้นความรู้ที่จะได้จากการสร้างสมประสบการณ์ต่างๆก็เป็นสิ่งสำคัญและถ้ารู้จักนำมาปรับใช้ควบคู่กับความรู้ทางวิชาการโดยยึดมั่นในจริยธรรมของวิชาชีพงานที่ทำก็จะสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพทั้งยังเป็นการสร้างเสริมเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้ยิ่งสูงขึ้นกว้างขวางขึ้นด้วยถ้าทำได้ดังนั้นบัณฑิตก็จะสามารถสร้างความสำเร็จที่สูงขึ้นไปคือความสำเร็จในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานให้บรรลุถึงความดีความเจริญได้อย่างแท้จริง พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถาบันการศึกษาภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์ในบริเวณหอสมุดแห่งชาติในการประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถาบันการศึกษาภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่หกและสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการจากสถานศึกษาต่างๆที่เข้ารับตำแหน่งใหม่เฝ้าถวายตัว พร้อมกันนี้ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการ จากนั้นประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สิบ ปี รวม ห้าสิบสาม คน พร้อมกับประทานพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและเป็นขวัญกำลังใจแก่บุคลากรจากสถาบันการศึกษาของภาคี เก้า แห่ง มูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีสถานศึกษาในภาคี ยี่สิบสาม แห่ง ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพันนวดี ในการพระราชทานกำเนิดสถาบันการศึกษา พระราชทานนามสถาบัน รวมทั้งทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และในพระอุปถัมภ์ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถ โดยทรงรับสถาบันการศึกษาต่างๆไว้ในพระอุปถัมภ์และทรงส่งเสริมด้านการศึกษาตลอดพระชนชีพ องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับประธานศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งนำผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเข้ารับเข็มวิทยาฐานะกับนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่ สิบเอ็ด และรุ่นที่ สิบสอง เข้ารับประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังออกรับนายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งนำผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเข้ารับเข็มวิทยาฐานะกับนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยรุ่นที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คนเข้ารับประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ หลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยเป็นหลักสูตรที่สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจัดขึ้นเพื่อพัฒนาสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ด้านกฎหมายกระบวนการยุติธรรมและประชาธิปไตยจัดการศึกษาอบรมให้แก่ผู้บริหารองค์กรระดับสูงของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจตามหลักวิชาการที่ถูกต้องเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญหลักการตีความกฎหมายนวัตกรรมในกระบวนการกฎหมายการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพรวมถึงการพัฒนาความรู้ที่ทันต่อสภาวะการปัจจุบัน โดยเฉพาะหลักนิติธรรม หลักประชาธิปไตย หลักสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน และหลักเสริมสร้างกระบวนทัศน์สำหรับผู้นำในสังคมประชาธิปไตย เพื่อให้สอดรับกับโลกปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการและการพัฒนาสังคมโดยเฉพาะด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม อันจะนำไปสู่ประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร ประชาชน ประชาสังคม และประเทศชาติต่อไป องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเป็นวันที่สอง เช้าวันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลาง พร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการและคณะ จากสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.เดินทางไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันโดยเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆริมห้วยแม่ประจันให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีทั้งยังช่วยระบายน้ำลงมายังโครงการชลประทานเพชรบุรีในช่วงที่ขาดแคลนน้ำและช่วยเก็บกักในช่วงน้ำนองเพื่อบรรเทาอุทกภัยในเขตโครงการเพชรบุรีให้ได้ผลสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางประเภทเขื่อนดินปิดกั้นลำห้วยแม่ประจันเริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ความจุปริมาณน้ำที่ระดับกักเก็บ สี่สิบสองจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ทั้งนี้เนื่องจากลำห้วยแม่ประจันมีสภาพแคบและตื้นเขินมากไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์ช่วงหน้าแล้งได้ทางกรมชลประทานจึงจัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพความจุการเก็บกักด้วยการขุดลอกอ่างสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดียิ่งขึ้น โดยแบ่งการดำเนินการออกเป็นสามระยะปัจจุบันอยู่ในช่วงระยะที่สองแล้วเสร็จไปแล้วร้อยละหกสิบเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันเพิ่มขึ้น หกจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรความจุรวม สี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า ล้านลูกบาศก์เมตรจะช่วยเป็นแหล่งน้ำต้นทุนให้แก่ราษฎรในพื้นที่ตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางตำบลยางน้ำกลัดใต้อำเภอหนองหญ้าปล้องตำบลพุสวรรค์และตำบลวังจันทร์อำเภอแก่งกระจานให้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรสามารถปลูกพืชเศรษฐกิจสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงต่อยอดให้คนรุ่นใหม่หวนคืนกลับมาประกอบอาชีพเพื่อพัฒนาท้องถิ่นตนเองมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีได้ให้ข้อเสนอแนะด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับราษฎรในพื้นที่เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชดำริในพระบรมชนกนาถด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างประหยัดคุ้มค่าให้เกิดประโยชน์สูงสุดและสร้างความตระหนักรู้แก่ราษฎรให้เกิดความหวงแหนในทรัพยากรน้ำรวมทั้งสนับสนุนการสร้างแก้มลิงกักเก็บน้ำในพื้นที่ตนเองเพื่อไม่ปล่อยให้น้ำสูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสาธารณะในการแบ่งปันน้ำให้แก่ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการขุดลอกโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณใกล้กับวัดวังพุไซตำบลหนองหญ้าปล้องอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งวัดวังพุไซได้รับประโยชน์จากโครงการทำให้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและประกอบศาสนกิจ รวมถึงมีน้ำใช้เพียงพอสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาของทางวัดด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ